KFT Studio สวัสดีครับผม วันนี้พบพบกับ
เอาเลยเหรอเปิดคลิป
รายการคอหนัง X
ครับ
คอเที่ยวเฮ้ย
คอเที่ยว คอท่อ
นี่ครับ วันนี้เราจะมาดู Guardian of the Galaxy Volume สาม กันนะครับ ตอนนี้มี เอ่อนายกิตติพลพัฒน์แห่ง Willy the Bear นะครับผม แล้วก็ชัชวานแห่ง ชัชวานแห่ง ราชวินิตมัธยมดนตรีไทย นี่ครับ เราจะไปดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รอบเลย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวไปจองตั๋วนะครับไปเลย เอ่อ ตอนนี้เราซื้อบัตรแล้วนะครับผม Guardian of the Galaxy ครับทุกคน นี่ฮะ ได้รอบสองทุ่มนะครับ โรงที่
เหมือนไทยมุงเลยว่ะ ลงลงสี่ครับ
นี่ฮะ
ลงเสือลงใหญ่เหรอ
โรงสี่ฮะเนี่ย
ทำอะไร
นี่ครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ นี่ Guardian ไปเร็ว
ก็ วิวิธีเดินทางมาที่โรงนี้
อ๋อ วิธีเดินทางครับ ขึ้นบันไดเลื่อนมาครับผม ขึ้นบันไดเลื่อนมาเลยนะฮะ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ
บอกเขาด้วยนัดกี่โมงแล้วมากี่โมง
วัน มากี่โมง
อ๋อ นัดนัดเพื่อนมาจริงๆ นัดกันสี่โมงครับ มาถึงเจอกันทุ่มหนึ่ง
ใช้โปรโมชั่นอะไรบ้างใช้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
โอ้โห โปรโมชั่นนะครับ งั้นเราสองคนจะใช้ True นะฮะ นี่ ส่วนพวกนี้จะใช้ เอ เอส
เอเอสครับ
นี่เอ เอส ครับผม
แล้วป๊อกค่อยป๊อกค่อยป๊อกค่อย
ป๊อปคอร์นก็นี่ ได้ถังป๊อปคอร์นมา
มันโคตรไปเรื่อยรีวิวรีวิว
นี่
มันยังไงมัน
เปิดไฟเปิดไฟ
นี่ฮะ
ยังไงคะ
หน่อยฮะ
มันทำยังไงได้งั้นเหรอ ใครก็ได้เปิดไฟให้กูหน่อย เออ นี่ฮะ
นี่อย่างเฟี้ยว
นี่โอ้ยทำได้ไงเพื่อนดูดิ
เฟี้ยวอ่ะโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ
มันเฟี้ยวไหมเพื่อนโอ้โห
เท่จัดอ่ะ
นี่ฮะ เดี๋ยวคลิปรีวิวเจอกันนะครับ โอเคครับผม ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เข้าไปดูหนังกันก่อนนะครับผม เจอกันครับทุกคน
เออ อันนี้มึงลงมา
Hooked on a feeling. I'm high on believing.
โดนัลถึง สามสิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เห็นฉากหลัง ฉากหลังเป็นจอดิ
เออนะ
มึงยกขึ้นมาเลย
ด้านหลังเขาจะแสบตาไหม
ไม่เป็นไร ตาไม่บอด
มองไม่เห็นเลย เป็นไงบ้างฮะ หลังดู Guardian of the Galaxy ภาคสาม Volume สาม
ยอดสุดยอดมากครับ
ครับ
ผมรู้สึก
เออ
อ่า เดินโดนเติมเต็มด้วยทีม Guardian
ครับ
of the Galaxy นะครับสองเสา
ครับผม
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเคลียร์ปมนะฮะคุณชอบฉากไหนสุด
ครับ ชชอบฉากไหนอะฮะ
ใช่
ชอบตัวตอนรวมพลังนี่ชอบหมด ตอนรวม
เฮ้ยผมไปเข้าห้องน้ำผมไม่
โอ้โห แบบใส่เดี่ยว ตอนนั้นนี่ชอบมาก เต็มสิบให้เท่าไหร่ฮะ
สิบอ่ะเต็มสิบ
เต็มสิบให้สิบเลยนะครับ
ให้ เก้าจุดห้าแล้วกัน
อ่าอ๋ออ๋อ
เผื่อไว้
หักหน่อยทำไมอ่ะ
ก็เผื่อเผื่อไว้เฉย
อ๋อ เผื่อไว้ โอเคครับ คนต่อไปครับ คุณเพียวครับ เป็นไงบ้างครับหลังดู Guardian
อ่า
Volume สาม
สุดยอดมาก
วอลลุ่มสาม
อ่า
วอลลุ่มสามเพราะว่านี่ มันไตรภาค
Volume สาม ครับ
สิบเต็มสิบเพราะว่าน้ำตาไหลหมดตัว
ครับผม อ๋อ
ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่อง
<laughs>
แล้วตรงนี้มันก็ต้องตัดออกเพราะมัน spoil
โอเคครับ ได้ครับผมอ่าฮะคุณชัชวานครับผม
จบ ครับผม
เป็นไงบ้างฮะ
อ่าอ่าเอา
ก็สนุกครับ
หลังจากที่ดู Guardian of the Galaxy ภาคสามอ่ะ
ลุ้นหลายรอบดีฮะชอบ
ฮะฮะแล้ว
แล้วก็ครบรส
ครบรถฮะแล้วแล้ว
เออมีทั้งดราม่าสนุกแล้วก็แบบ
อ่า อ่า
เที่ยฉากเท่ๆก็เยอะ
อ๋อ เต็มสิบแค่เท่าไหร่ฮะ
nine point five
เท่าไหร่นะ
เก้าจุดห้า
โอเค ครับ ก็สำหรับผมนะครับ เป็นไตรภาคที่อบอุ่นดีครับ จบอย่าง happy ending ทุกตัวละคร Star-Lord เอง ก็เตือน spoil ไว้ก่อนนะฮะ Star-Lord เองก็กลับไปใช้ชีวิตนะฮะ แต่ว่าขึ้น end credit มาก็เหมือนว่า จะเป็นการปูไปเป็นหนังเดี่ยวนะครับ ไม่ก็ซีรีส์นะครับผม แล้วก็ Rocket นะฮะทำให้เราลุ้นตลอดทุกทั้งเรื่องเลย ว่าจะตายไม่ตายนะน้ำตาไหลเลยครับช็อตที่เหมือนได้ได้ตายแล้วนะ แต่ก็ยังฟื้นขึ้นมาได้นี่แหละครับ ก็ทุกคะแนนฮะถ้าเต็มสิบสำหรับผมให้เก้าครับผม
เฮ้ยเก้าเลยเหรอ
เก้านะฮะ เพราะว่าอบอุ่นหัวใจ ครับผม ดูแล้วแบบว่า ถือว่าเป็นการจบไตรภาคที่ดีครับผมนี่ครับ แล้วเจอกันครับผม